การเป็น LAE มันเปลี่ยนเปลี่ยนผมเปลี่ยนตัวเอง จากเราที่เคยเป็น no one ไม่เคยไม่ไม่ไม่มีคนรู้จักเรา พอเราเปลี่ยนมาเป็น LAE มันทำให้เราเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ผมชอบเวลาที่เราได้ไปแชร์สิ่งที่ LINE เทคโนโลยีมี แต่คนไม่รู้ พอพอเราแชร์ไปแล้วคนเขาแบบตาเป็นประกายเขาเขาว้าวกับสิ่งที่เราเล่า อันนี้คือความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้ทำสวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับ สิทธิเทียมเมฆาครับ ก็ปัจจุบันทำงานเป็น ซี พี โอ ซี ที โอ อยู่ที่บริษัท เอ็ม เอส Work นะครับในส่วนของประสบการณ์ทำงานก็ผมทำงานในวงการซอฟต์แวร์ก็ประมาณ สิบห้า ปีแล้ว จริงๆก็เริ่มทำงานตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่นะครับ สมัยนั้นก็เรียนอยู่ที่ศิลปากรครับ ตั้งแต่ช่วงปีสองเนี่ยก็เริ่มปีกล้าขาแข็งเนี่ยเริ่มรับงานฟรีแลนซ์ก็คือรับเขียนโปรแกรมก็แก้ทั่วไปนะครับ แล้วก็พอมีประสบการณ์ก็เริ่มเริ่มรับงานใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมารับงานองค์กรทำโปรแกรมบัญชีทำโปรแกรมโรงงานต่างๆนะครับ แล้วก็ทำงานอยู่หลายปี แล้วก็เปลี่ยนมาทำงานกับเอเจนซี่ก็ได้มีการทำงานเกี่ยวกับลูกค้ามากขึ้นเขาถึงลูกค้าทำงานเกี่ยวกับ ซี อาร์ เอ็ม ทำงานเกี่ยวกับด้านการตลาดมากขึ้นนะครับจนกระทั่งมามาอยู่ที่ เอ็ม เอส Work ก็มีโอกาสได้ได้สร้างทีมมาทำ product ที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ครับ product ที่เราเอามาทำตอนนี้เนี่ยจริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจาก pain point ที่เราเอามาช่วยนักพัฒนาที่เกี่ยวที่ทำงานเกี่ยวกับ LINE นี่แหละครับช่วยให้นักพัฒนาสามารถที่จะทำงานกับลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับก็ตอนหลังก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นโปรแกรม ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็เป็น Marketing Tools ถ้าเป็น Tech Stack Front End เราก็จะมี React Vue นะครับแล้วก็ฝั่ง Back End ก็จะมี Node.js มี Golang นะครับแล้วก็เบื้องหลังจริงๆ ก็จะมีตัว LINE API ซ่อนอยู่ มีเรื่องของการใช้ Messaging API แน่ๆ ในการเก็บ request เก็บข้อความจากจาก webhook เข้ามาเนาะว่าลูกค้ามีการทักแชทเข้ามานะครับแล้วก็ใช้ Messaging API เก็บข้อมูลเอาไว้นะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็น Lift นะครับใช้ Line Front End Framework ในการ display พวกหน้าจอเกี่ยวกับโปรไฟล์ลูกค้า การทำระบบสะสมแต้ม การแลกของรางวัลพวกนี้ใช้ Lift หมดเลย ใช้ แอล โอ เอ็น ในการแจ้งเตือนหาลูกค้านะครับแล้วก็พวกนี้ก็ไปต่อยอดทำพวกเป็นระบบ Line Connect ให้กับแบรนด์ต่างๆครับก่อนที่จะมาเป็น LAE เนาะเราจับ LINE API แบบทำเป็น hobby มาก่อนก็คือ ตอนที่ LINE เปิดตัว API มาแล้วก็เข้าไปลองเล่น ลองทำเองนี่แหละ แล้วก็เป็นงานอดิเรกประมาณ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ช่วงนั้นเนาะที่ตอนนั้นยังมีข้อจำกัด friend ห้าสิบ คนอยู่เลย ก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่ตอนช่วงนั้นได้มีโอกาสเข้าไปตอบใน community ต่างๆ เวลาที่มีเพื่อนๆมาถามคำถาม ก็เลยก็เลยได้เข้าไปสิงอยู่ในกลุ่ม community ของของ LINE Dev ก็นั่นแหละก็เป็นที่มาที่ทางทาง LINE Dev เรียคือตอนนั้นเป็นคุณตี ทักเข้ามาชวนว่าให้มาลองสอบดู จริงๆช่วงที่สัมภาษณ์ตอนที่สอบเป็นเป็น LAE เนี่ยก็ก็มีคุยกันอยู่เหมือนกันว่าจริงๆผมเป็นคนที่แบบ introvert มากๆเลยนะเมื่อก่อนจะเนิร์ดมากๆก็ก็ยังมีความกังวลอยู่ตอนนั้นว่าเอ๊ะเราจะทำหน้าที่นี้ได้หรือเปล่า เพราะว่า ไม่ไม่ค่อยออกมา เอ่อเรียกว่าต่อหน้าสาธารณชนสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีโจทย์สำคัญที่ทางทาง DevRel เองก็ก็กระตุ้นเราว่าเอ๊ะ โดยด้วยหน้าที่เราเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยคนอื่นได้ ก็เลยคิดว่าอ่ะลองดูว่าเราสามารถช่วยอะไรคนอื่นได้บ้าง ก็ก็เป็นโอกาสให้เราได้ออกมาเจอผู้คนมากขึ้น มีเพื่อนๆมีพี่น้องมามาทักมาทายเราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออกล้าที่จะอยู่กับ กับผู้คนกับเพื่อนๆมากขึ้น ครั้งแรกที่เราเอ่อได้มีโอกาสไปพูดในฐานะที่เป็นเอ่อ LAE ก็คือ LINE Meet Up ครั้งหนึ่งน่าจะน่าจะครั้งที่สามมั้งตอนนั้นก็ก็เป็นโอกาสที่นั่นแหละเป็นเป็นจุดที่เราได้รับโอกาสให้ไปพูดต่อหน้าคนเยอะๆ ก่อนที่เราจะขึ้นไปพูดเราก็ซ้อมซ้อมแบบ ซ้อมพูดด้วย แล้วก็ซ้อม coding ด้วย เพราะครั้งนั้นจะเป็นครั้งที่เราไปทำ live coding คือเขียนโค้ดไลฟ์ไปด้วย ก็ซ้อมหนักมากซ้อมทั้งการพูดแล้วก็การเขียนโค้ด ผมว่าจุดที่ทำให้เราผ่านมาได้ก็คือ ซ้อมหนักๆซ้อมเยอะๆแล้วก็แล้วก็ใช้สมาธิ จุดนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆเราเราทำได้แหละ หลังจากนั้นก็จะมีงานใหญ่ขึ้นก็คืองานใหญ่ที่สุดน่าจะเป็น LINE Conference อันนั้นน่าจะแปดร้อยถึง หนึ่งพัน คนที่ที่เป็นผู้ชมก็ สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือซ้อมซ้อมหนักมากๆ แล้วก็ซ้อมทั้งซ้อมกับตัวเอง แล้วก็ไปซ้อมกับทางทีมงานของ DevRel ด้วยเนาะ ให้เวลากับมันให้เวลากับบางบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยได้แหละ แต่ว่าณณ moment ที่เราไปยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนเราจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราท่องมาดังนั้นก็คือต้องซ้อมจนกระทั่งมันมันเป็นธรรมชาติไป ก็ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรา เปลี่ยนจาก introvert ตอนนั้นเนี่ยก็กลายเป็นคนที่กล้ายืนกล้าที่จะพูดต่อหน้าสาธารณะมากขึ้น LINE API Expert เนี่ยจริงๆ มันก็จะเป็นโปรแกรมที่ทาง LINE Global ที่ญี่ปุ่นเนาะเขาเขา grant ให้กับคนที่มีเรียกว่ามีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในการใช้งาน LINE API นี่แหละ แล้วก็อันนั้นคือฝั่งหนึ่งคือความเชี่ยวชาญเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของการ contribute ก็คือไปช่วยเหลือชุมชนนักพัฒนาให้ให้คนรู้จักแล้วก็ใช้งาน LINE API ได้ดีขึ้น ช่วยเผยแพร่ LINE API ช่วยแก้ปัญหาให้ให้กับ LINE Dev ครับหน้าที่หลักๆที่ที่น่าจะเข้าไป involve บ่อยที่สุดก็คือการเข้าไปช่วยตอบใน community ของ LINE Dev นะครับก็ก็จะมีทั้งแบบเอามีคนเข้ามาถามคำถาม แล้วก็เข้าไปช่วยแก้ปัญหาช่วยตอบคำถามให้เขา หรือบางทีก็เข้าไปตั้งโพสต์เพื่อแบบอ่ะพยายาม engage ให้คนเข้ามามีส่วนร่วมกับกับกับทางฝั่ง LINE นะครับแล้วก็ อันนั้น part หนึ่งเนาะอีก part หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการทำบทความเขียนบล็อกนะครับแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ของเราเอ๊ะ เราไปทำ use case อะไรมา หรือว่าเรามีประสบการณ์ทำอะไรก็ก็ไปเขียนบล็อกถ่ายทอดให้กับให้กับเพื่อนๆคนอื่นเข้ามาเข้ามาดูได้ มีเรื่องของการทำ code lab หรืออะไรพวกนี้ที่ที่แบบอ่ะเอาไปแชร์ได้ รวมถึงการไปพูดตาม เอ่อเวิร์กช็อปหรือว่าการไปบรรยายตามที่ต่างๆ ก็เพื่อที่จะแนะนำตัว LINE API หรือว่าเทคโนโลยีของ LINE เนาะให้กับคนภายนอกได้รับรู้มากขึ้นครับหลังจากที่เราได้เป็น LAE แล้ว สิ่งที่เราได้ก็ก็จะมีเรื่องของการหนึ่งเลยที่ที่ทุกคนน่าจะ ชอบแล้วก็อยากไปอีกก็คือการได้ไปดูงานต่างประเทศก็ LINE ก็จะจัดให้ไปดูงานที่ญี่ปุ่นครับเพราะผมเองก็มีโอกาสได้ไปสองครั้งสองปี ก็ได้มีโอกาสไปดูเทคโนโลยีทั้งหมดของ LINE ว่าเอ้ยเขามีอะไรบ้าง แล้วก็มี session หนึ่งที่ได้โอกาสไป เรียกว่า meet and greet กับ ซี ที โอ ของ LINE เองเลยก็ก็เป็นเป็น session ที่ประทับใจมากคือทาง ซี ที โอ เองก็ก็ก็เรียกว่าเป็นกันเองกับพวกเราแล้วก็แล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่ที่มีประโยชน์กับกับชาว LAE ทั้งหมดเลยนะครับที่ที่ไปด้วยกันวันนั้น Benefit ในเรื่องของการเข้าถึง API หรือว่าข่าวสาร ที่เกี่ยวกับ LINE API เนาะได้ก่อนคนอื่นเนาะเราก็จะมีโอกาสได้เข้าไป explore เข้าไปลองทดลองใช้งานดูก่อนว่าเอ๊ะ LINE กำลังจะ release กำลังจะปล่อยอะไรออกมา ครับ ผมว่าช่วงแรกๆเราทำเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยการการที่เราไปช่วยคนอื่นมันก็มันก็เป็นความสุขเล็กๆแหละที่เราได้แชร์เราได้ช่วยคนอื่นเนาะเวลาที่มีคนมาตอบขอบคุณอ่าแล้วมันก็มันก็ทำให้เราเออรู้สึกดีใจว่าเออเราไปช่วยคนอื่นได้ เออแต่หลังๆผมก็รู้สึกว่าเราจริงๆเราได้กลับมาในมุมที่ว่าการไปเป็น LAE เนี่ยมันก็ช่วยให้เราได้ได้รู้จักคนมากขึ้นได้ connection มากขึ้นแล้วก็ได้งานกลับมาก็ต้องบอกว่างานปัจจุบันที่เราทำอยู่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าจริงๆจุดเริ่มต้นก็เกิดเกิดจากเราได้มาเป็น LAE นี่แหละครับ การเป็น LAE มันเปลี่ยนเปลี่ยนผมเปลี่ยนตัวเองจากคนที่เนี่ยเป็น introvert แล้วก็กลับขึ้นมาสามารถยืนอยู่ต่อหน้าผู้คนได้ แล้วก็การที่ได้มีคนรู้จักเราจากความรู้สึกก็คือจากเราที่เคยเป็น no one ไม่เคยไม่ไม่ไม่มีคนรู้จักเราเป็นแค่แบบ dev คนหนึ่งที่นั่งทำงาน อยู่ในบริษัทบริษัทหนึ่งเนาะ พอเราเปลี่ยนมาเป็น LAE มันทำให้เราเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือกลายเป็นคนที่มีคนรู้จักเรามาอยู่ภายใต้แสงแล้วก็มีคนเข้าหามีคนเดินเข้ามาเพื่อที่จะทำความรู้จักเรา แล้วกลับกันพอเราได้รู้จักคนมากขึ้นเราก็สามารถที่จะ เรียกว่า ถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้ให้กับคนอื่นได้ด้วยผมชอบเวลาที่เราได้ไปแชร์สิ่งที่ LINE เทคโนโลยีมี แต่คนไม่รู้พอพอเราแชร์ไปแล้วคนเขาแบบตาเป็นประกายเขาเขาว้าวกับสิ่งที่เราเล่าอันนี้คือความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้ทำ